สวัสดีพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทั้งช่องบ่าวภูมิ Official เนาะ เอฟ ซี ชาวลาวชาวไทยชาวต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาตามหวยลาวสตาร์คือเก่าพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ สำหรับนี่เนาะ เข้ามาตลอดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับสูตรนี่เนาะเนี่ย เข้าเห็นบ่พี่น้อง เนี่ย เนี่ย นี่พี่น้อง เข้ามาจักงวดแล้วพี่น้องวะ นี่เข้ามาตลอดเลยพี่น้อง แปดศูนย์ศูนย์ หลุดเนาะพี่น้องงวดนี่ถือว่าหลุดเนาะนี่ นี่ หลุด <coughs> เข้านี่พี่น้อง นี่ นี่ อย่างงวดล่าสุดนี่ก็เข้าเนาะหลุดสองงวดพี่น้อง มีจักมื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าเก้างวดหลุดสองงวดพี่น้องเข้าเจ็ดงวดเนาะสำหรับสูตรนี่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้งวดวันที่ยี่สิบสามได้บัดนี้ สิบเอ็ด <coughs> สิบสามสิบแปด ได้แปดกับเจ็ด ได้แปดกับเก้าแล้วพี่น้องสำหรับงวดวันที่ยี่สิบสามเนาะ แปดกับเก้าพี่น้องชุดรองคือห้ากับหกเนาะแปดกับเก้าพี่น้อง สำหรับแนวทางงวดวันที่ยี่สิบสามลาวสตาร์เนาะพี่น้องเนาะมามาจับคู่นำกันเลยบัดนี้ ปากกาเบิดแล้วพี่น้อง ลาวสตาร์เนาะ ปากกาบ่ภูมิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจางเข้าจางเข้าแล้วปากกากะ <coughs> งวดวันที่ยี่สิบสามพี่น้อง นี่ปากกาจางออกจางออกพี่น้องมันเบิดแล้วเนาะ เขียนจนบ่ออกเลยพี่น้อง บ่มีเงินซื้อเนาะพี่น้องจางเบิดแล้ว อ้าวเนาะสำหรับแนวทางงวดลาวสตาร์นะพี่น้อง บ่าวภูมิให้เด่นได้พี่น้อง เด่น เด่นแปดกับเก้าพี่น้อง เด่นแปดกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อตัวเด่นคือแปดรองคือเก้าพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวสตาร์มื้ออื่นเด้อพี่น้องเนี่ย เด่นแปดกับเก้าพี่น้อง สำหรับลาว <coughs> เด่นแปดกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนวันศุกร์แม่นบ่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวบ่าวภูมิจับคู่ให้เนาะ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดพี่น้องสำหรับแนวทางลาวสตาร์เนาะพี่น้องเนาะ บนล่างเนาะพี่น้อง นี่ มีแปดคู่เนาะแปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก สำหรับแนวทางลาวสตาร์นะพี่น้องเด้อ เด่นที่แปดเนาะรองที่เก้าพี่น้อง นี่บ่าวภูมิให้เด่นสี่คู่เลยเนาะสำหรับตัวเก้ารองเนาะพี่น้อง นี่เด่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ สำหรับแนวทางลาวสตาร์เนาะพี่น้องเนาะนี่ <coughs> ชุดสามตัวบ่พี่น้อง หาเดี๋ยวบ่าวภูมิสิจับให้สามตัวเนาะ สำหรับบ่าวภูมิมักเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่เด้อพี่น้องชุดสามตัวบ่าวภูมิมักเนาะ นี่สำหรับแนวทางลาวสตาร์พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อนี่ นี่นี่ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นี่ แนวทางลาวสตาร์นี่เนาะนี่ อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าหลุดเนาะพี่น้องบ่หลุดเนาะพี่น้องถ้าเอาสูตรสูตรที่สองเนาะพี่น้องเด่นห้ากับหกนะพี่น้อง เนี่ย นี่เนาะนี่มันก็มาที่ห้าสองห้าเนาะพี่น้องนี่ เข้าที่ห้าสองห้านี่เนาะ นี่ หลุดสองงวดเองพี่น้องนอกนั้นมาเบิดพี่น้อง แนวทางลาวสตาร์นี่เนาะนี่ นี่พี่น้องตั้งแต่วันที่สิบสามมาเนาะนี่ หลุดแค่สองงวดพี่น้อง เดินดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ เด่นแปดกับเก้าเนาะพี่น้อง ห้ากับหก ได้ตัวเก่าเนาะสำหรับตัวนี้ เนี่ย อ้าวนี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อ้าวสำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับพาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official ไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ้าว เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้อง